ส่งสัญญาณมือผมสั้นเต๋อไม่สวมรองเท้าเผยท่าทางลักษณะพิ้งกี้ สาวิกาหลังเข้าเรือนจำหนึ่งเดือนกลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงเมื่อพิ้งกี้ สาวิกาถูกควบคุมตัวก่อนที่อธิบดีกรมแจ้งพิ้งกี้ สาวิกานางเอกในตำนานได้ตัดผมสั้นแล้วซึ่งอธิบดีกรมนายอายุสิทธพันธ์ได้กล่าวว่าพิงกี้ได้ถูกย้ายจากแดนกันชนมาสู่แดนรับแรกแล้วได้ปฏิบัติตามระเบียบของทางทัณฑสถานหญิงเช่นเดียวกับผู้ต้องขังรายอื่นๆและถูกตัดผมเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบหก กันยายน หกห้า ที่ศาลถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายกิติชัยชยเดชหรือชื่อเดิมสรายุทธชยเดชพี่ชายพิ้งกี้ สาวิกากับพวกรวม สิบเก้า คนโดย สอง ใน สิบเก้า มีนางสาวพิ้งกี้ สาวิกาชยเดชและนางสริญญาชยเดชจำเลยที่สามมารดาในความผิดโดยหลอกลวงร่วมกันนำข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันโกงประชาชนและร่วมกันโกงกรณีจำเลยทั้ง สิบเก้า กับพวกไม่ได้ประกอบกิจการจริงตามที่กล่าวอ้างและธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่เคยมีการให้ใบอนุญาตแก่บุคคลประกอบกับจำเลยทั้ง สิบเก้า กับพวกได้อาศัยโอกาสจากความมีชื่อเสียงหรือความน่าเชื่อถือของพวกจำเลยทั้ง สิบเก้า ที่เป็นดารานักแสดงนักร้องบุคคลในวงการบันเทิงบุคคลในวงการสังคมชั้นสูงหรือไฮโซและรวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่จำเลยทั้ง สิบเก้า กับพวกดังกล่าวในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำโดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เบิกตัวนางสาวสาวิกาชยเดชหรือพิงกี้นักแสดงชื่อดังนางสริญญาชยเดชคุณแม่ของนักแสดงสาวและนายกิติเชษฐ์ชัยเดชพี่ชายพิงกี้กับพวกจากเรือนจำโดยในนัดตรวจพยานหลักฐานในวันนี้ศาลได้มีคำสั่งเลื่อนการตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การคดีสำนวนพิงกี้ขณะที่จำเลยทั้งหมดได้เดินทางมายังห้องพิจารณาคดีที่ เก้าศูนย์แปด เพื่อเซ็นเอกสารรับทราบกรณีเลื่อนตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การนำโดยนางสาวพิ้งกี้ สาวิกาที่ตัดผมสั้นเท่าบ่าไม่สวมใส่รองเท้าที่เดินจูงมือมากับแม่พร้อมชูมือทำท่าสัญลักษณ์โอเคให้ผู้สื่อข่าวจากการสังเกตไม่พบมีความเครียดผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังเจ้าหน้าที่เบิกตัวจำเลยทั้งหมดขึ้นมาในห้องพิจารณาคดี เก้าศูนย์แปด บรรดาญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงของพวกจำเลยที่มาดักรอพบเจ้าหน้าที่พวกจำเลยจนแน่นทางเดินต่างพากันมายกมือทักทายพวกจำเลยที่ทางด้านหน้าประตูห้องจนเจ้าหน้าที่รปภ.ต้องมายืนควบคุมสถานการณ์ทางด้านในห้องและหน้าห้องพิจารณาพร้อมกันญาติให้ออกห่างจากบริเวณหน้าประตูเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายหรือส่งเสียงดังซึ่งเป็นการรบกวนการพิจารณาคดีในวัยเด็กพิงกี้ได้เข้ารับการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนพระหฤทัยพัฒนาเวชระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเพนสมิธและระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรังสิต ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา